ทุกความรักมักจะแบ่งออกเป็นสามช่วง ช่วงแรกทุกคำพูดและการกระทำช่างดูสวยงามไปหมด ไม่มีปัญหาและทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดี นี่คือช่วงเวลาที่คู่รักทั้งสองฝ่าย รู้สึกว่าโลกทั้งใบเป็นสีชมพู และตื่นเต้นกับอนาคตร่วมกัน ช่วงที่สองเป็นจุดที่ความยากลำบากได้เริ่มต้นขึ้น คุณเริ่มสังเกตเห็นความบกพร่องของกันและกัน และทะเลาะกันแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในจุดนี้บางคู่อาจรู้สึกท้อแท้และก็เลิกลากันไป อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้สามารถผ่านพ้นไปได้ ถ้าหากทั้งสองฝ่ายเต็มใจที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหา ในขั้นตอนนี้เองที่รากฐานของความเข้าใจเริ่มก่อตัวขึ้น และแล้วก็มาถึงช่วงที่สามซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุด นี่คือจุดที่ความรักที่แท้จริงปรากฏขึ้น คุณได้เรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหา โดยที่ไม่ต้องขึ้นเสียงหรือว่าทะเลาะกัน คุณเข้าใจวิธีปฏิบัติตัวต่ออีกฝ่าย ด้วยความเคารพและความเห็นอกเห็นใจ คุณตระหนักถึงจุดแข็งและจุดเปราะบางของกันและกัน และสายสัมพันธ์ของคุณก็ลึกซึ้งขึ้น เมื่อคุณเติบโตไปด้วยกัน และนี่คือช่วงเวลาที่คุณได้รู้จักและซาบซึ้งกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอย่างแท้จริง